สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson นะครับ นี่คือ Epson EB-X11 นะครับหรือว่า Epson EB-X11 นะครับสำหรับสเปคของเจ้า Epson ตัวนี้นะครับความสว่าง 2,600 ลูเมน Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับตัวนี้มาดูปุ่มต่างๆบนตัวเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มซอสหรือว่าปุ่ม Input นำสัญญาณต่างๆเข้ามานะครับอย่างเช่นถ้าเราต่อด้วยสัญญาณ VGA หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็กดตรงนี้แล้วมันจะไล่หาอัตโนมัติให้นะครับหรือต่อวิดีโอก็กดลงไปนะครับปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเมนูนะครับเข้าไปเซตค่าต่างๆของเมนูได้เลยนะครับจะเอาความละเอียดเท่าไหร่เอาขนาดจอ 16:9 หรือ 4:3 อะไรอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็ขึ้นบนลงล่างก็เป็น ปรับสามเหลี่ยมคางหมูนะครับ ลดเสียงลำโพงเพิ่มเสียงลำโพงตรงนี้นะครับปุ่มนี้ปุ่ม back กลับนะครับนี่คือ Epson EB-X11 นะครับตัวนี้ย้ำสเปคนะครับ ความสว่าง 2,600 ลูเมน Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับในส่วนของช่องต่อ Input ต่างๆนะครับก็จะมีสัญญาณ VCR ให้หรือว่า AV นะครับเหลืองแดงขาวนะครับเหลืองก็คือ สัญญาณวิดีโอนะครับแดงกับขาวก็คือสัญญาณเสียงนั่นเองนะครับมี USB ให้นะครับ1ช่องนะครับ แล้วก็ USB Type A 1 ช่อง USB Type B 1 ช่องแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับมี Audio Out นะครับแล้วก็ Monitor Out ต่อแยกจอออกได้อีกนะครับคุณผู้ชม สำหรับตัวนี้นะครับสภาพเครื่องนะครับก็ยังคงสวยงามนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสินค้ามือ2นะครับ ผมใช้กับเจ้า Media Player ตัวนี้นะครับ Media Player เจ้า XTV นะครับตัวนี้ มาทำการต่อสัญญาณออกไปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเปิดเครื่องทำการทดสอบให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะครับ ในการฉายผมใช้เจ้าเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์หรือว่า Media Player ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับในการเสียบ External Hard Disk ลูกสีฟ้าๆนี่แหละครับแล้วก็นำสัญญาณ ทั้งเสียงและภาพออกนะครับเสียงก็ออกจากตูดตรงนี้นะครับมาเข้ากับลำโพงเล็กๆตรงนี้ แล้วก็สัญญาณภาพก็ออกด้วย HDMI มาแปลงเป็น VGA หรือว่าคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เอาละครับเมื่อเปิดภาพขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ฉายได้ขนาดจอ 4 เมตรถึง 6 เมตรทีเดียวนะครับตัวนี้ 2,600 ลูเมนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบด้วยไฟล์ภาพยนตร์ให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับภาพยนตร์เรื่อง Skyfall นะครับคุณผู้ชมครับมาทำการทดสอบกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นการทดสอบการฉายกลางวันแสกๆเลยนะครับเดี๋ยวปิด ผ้าม่านเข้าไปนิดหนึ่งนะครับนี่ครับ ถือว่าภาพนี้แจ่มสว่างแล้วก็สวยงามมากๆนะครับสำหรับเจ้า Epson ตัวนี้ครับ โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson EB-X11 นะครับ หรือว่า Epson EB-X11 นะครับ ความสว่าง 2,600 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 ความละเอียดก็ XGA นะครับ 1024x768 หรือว่า XGA ครับคุณผู้ชมครับ สวยงามมากๆครับ ดูภาพนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ มาดูลำแสงนะครับ มาดูในส่วนของลำแสงที่ปล่อยออกมานะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ สวยงามครับ นี่ครับดูภาพนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Skyfall นะครับคุณผู้ชมผมทำการทดสอบด้วยไฟล์ภาพยนตร์ Skyfall นะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามจริง ๆ ครับดูครับ นี่ขนาดเป็นภาพในช่วงที่แสงไม่มีนะครับ ในภาพยนตร์เป็นที่มืดๆนะครับ แต่คุณผู้ชมดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามครับ นี่คือ Epson EB-X11 นะครับ หรือว่า Epson EB-X11 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นเทคโนโลยี 3 LCD Projector นะครับ เหมาะกับการฉายในที่แจ้งหรือว่าการฉายภาพยนตร์กลางแปลงนั่นเองนะครับคุณผู้ชม
Bronson's down.
สุดยอดครับดูภาพครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
We need to know his leader.
นี่คือผลงานของเจ้า
Contrast
Epson EB-X11 นะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามครับภาพครับดูครับ
It's gone. Give me a minute.
นี่ครับไม่ต้องห่วงเลยครับ ถ้าคุณภาพของ Epson นะครับคุณผู้ชมเป็นโปรเจคเตอร์ที่คุณภาพเลยนะครับสำหรับเจ้า
Stabilizing
Epson ครับ เทคโนโลยี 3 LCD Projector ครับ Epson EB-X11 ครับ ความสว่าง 2,600 ลูเมนก็เหลือเฟือแล้วครับ ถ้าฉายในที่มืดนะครับ ฉายกลางคืน นี่เป็นการฉายกลางวันนะครับ ผมทดสอบกลางวันแสกๆให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ไม่ได้ทดสอบกลางคืนนะครับ ทดสอบในการฉายกลางวันครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพกลางวันนะครับ ทีนี้ดูภาพนี่ครับเป็นภาพช่วงกลางวันนะครับ โอ้โห สวยงามมากๆครับภาพครับผมจะไม่ให้คุณผู้ชมดูภาพนานๆนะครับ เนื่องจากมันมีลิขสิทธิ์ภาพนะครับ จะต้องถ่ายสลับแบบนี้นะครับ ถ่ายที่ตัวเครื่องโปรเจคเตอร์ แล้วก็ถ่ายที่ภาพแบบนี้ครับ
They'll be too bloody late.
เพราะว่าเวลาที่ผมอัปโหลดขึ้น YouTube มันมีลิขสิทธิ์ภาพยนตร์นะครับ ถ่ายนานๆไม่ได้ครับ
5 minutes, right?
โอ้โห ดูภาพ สวยงามจริงๆครับ Epson EB-X11 ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ภาพนี้แจ่มสว่างแล้วก็สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ
I wasn't using that one either.
ตัวนี้จะไม่มีช่องต่อ HDMI นะครับ เป็น VGA หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ผมแปลงเอานะครับ แปลงเป็น VGA มาเข้าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นฮาร์ดดิสก์จุภาพยนตร์นะครับ ดูภาพครับ โอ้โห สวยงามเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นผลงานของเจ้า Epson EB-X11 ครับคุณผู้ชมครับสวยงามแจ่มสว่างครับ ดูลำแสงที่ปล่อยออกมาครับขนาดกลางวันนะครับลำแสง พุ่งกระจายเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ดูภาพครับ โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับนี่คือผลงานของเจ้า Epson EB-X11 แล้วครับคุณผู้ชมครับ Epson Projector เทคโนโลยี 3 LCD Projector ครับ สวยงามมากๆครับ สวยงามแจ่มสว่างสุดๆครับคุณผู้ชมครับ มาดูเดี๋ยวผมจะทำการ stop นะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านดูภาพยนตร์เรื่องอื่นๆดูนะครับว่า ถ้าดูภาพเรื่องอื่นๆนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเรื่องนี้นะครับให้ดูกันหลายๆเรื่องหน่อยนะครับไม่หลายเรื่องหรอกครับ2เรื่องนะครับทดสอบให้ดูกัน2เรื่องนะครับดูลำแสงนะครับที่ปล่อยออกมานี่แจ่มสว่างจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่คือผลงานของ Epson EB-X11 ครับคุณผู้ชมครับความสว่าง 2,600 ลูเมนครับ ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA Contrast Ratio นะครับ 3,000 ต่อ 1 ครับคุณผู้ชมครับแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับดูภาพครับ เป็นการทดสอบกลางวันนะครับเป็นการฉายกลางวันให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาดูกันครับ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับสภาพเครื่องก็สวยงามนะครับตรงนี้เขาแปะไว้นะครับเป็นสามเหลี่ยมคางหมูบางท่านไม่ทราบนะครับบางทีมันเลื่อนมาฝั่งซ้ายเลื่อนไปฝั่งขวาจอจะเบี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าของเดิมเขาก็เลยแปะตายไว้เลยแบบไม่ต้องให้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับให้มันอยู่ตรงกลางพอดีนะครับปรับสามเหลี่ยมคางหมูจริงๆมาปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ
น่าจะเป็นแบบไหน ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้สวยงามครับคุณผู้ชม นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือผลงานของเจ้า
น่าจะบุกเขาแล้วมั้ง
Epson EB-X11 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับ
บอกพวกเราคืออยู่ ไลซ่ากับฉัน
เสนอขายในราคา 6,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฉันเคยซ่อนตัวในสวนตอนกลางคืน